ให้คุณแจ็คเลยครับ
ครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมมากเลยฮะ
เห็นคนอื่นเขาตอบมาแล้วเราตอบได้บ้างไหม
ผมตอบได้แบบเหมือนคำถามยังขึ้นมาไม่จบผมก็ตอบได้แล้วฮะ
เพราะฉะนั้นคำถามนี้ไม่ต้องห่วงเลย
ครับสบายมากฮะ
งั้นมาพิสูจน์กันสำหรับคุณแจ็คเล็ก10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ บัตรเข้าชมภาพยนตร์
ตั๋วครับ
ถูกต้องครับตั๋วครับ 6,000 บาทสะสมไปแล้วคนต่อไปคุณ
สวัสดีครับพี่ผม
เดี๋ยวคุณชื่ออะไรฮะ
SA ครับ
SA
SA ครับผม
เสียงมันหมิ่นเหม่เหลือเกิน คุณ SA เชิญแนะนำตัวครับ
ครับผม SA ครับผมชื่อจริงชื่อเทวัฒน์ทองพลับอาชีพนักจัดรายการวิทยุครับผม
เดี๋ยว
ทองครับ
นามสกุลคุณมันคุ้นหูผมมากเลยคุณนามสกุลทองพลับ
คุณไหมครับพี่ ครับผม
คุณเป็นอะไรกับคุณป๋องกพลอ่ะ
เป็นน้องชายครับพี่
เดี๋ยวคุณเป็นน้องชายแท้ๆเลยเหรอ
เป็นน้องชายแท้ๆครับ
คุณรู้สึกยังไงที่มีพี่ชายเป็นป๋องกพลครับ
คำถามชี้นำนะฮะพี่เอ
เอ้า
คำถามชี้นำนะฮะ
คำถามนี้เราก็ตอบได้แบบทุกแนวเลย
ภูมิใจครับพี่ภูมิใจ
ภูมิใจนะ
ครับผมพี่ป๋องเก่งครับผมแล้วก็พยายามจะเลียนแบบเขาแหละหลายๆเรื่องเลย
ใช่ ทำไมคุณไม่เลือกในสิ่งที่ดีคุณต้องเลือกในสิ่งที่ดีๆนะที่จะตามเขา
ก็เอาสิ่งที่ดีเดี๋ยวอันไหนไม่ดีผมก็ไม่เอาตามครับผม
อ๋อ
ครับผม
แล้วคุณแจ็คเล็กล่ะครับ
ผมว่าเขาได้มาอย่างเดียวที่ได้จากพี่ชายเขาความบ้าครับความบ้าครับ
คือ
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
เรื่องจริง
คุณสองคนนี้ต้องรู้จักกันสิ
รู้จักฮะรู้จักฮะรู้จักฮะ
สนิทกันขนาดไหน
ก็สนิทเลยนี่ผมรู้มาด้วยว่าเขาเพิ่งไปเชียงใหม่มา
ใช่
ไปเชียงใหม่อ่ะคุณเล่าเรื่องเชียงใหม่ให้พี่เอฟังหน่อย
ไปเชียงใหม่มาพอดีผมเดินทางไปจริงๆอะว่าจะขับรถแต่พอดีวันนั้นน่ะสตังค์ในกระเป๋ามันเยอะผมก็เลยขึ้นเครื่องไปเลยระหว่างเดินทางพี่กัปตันโดดเลย
เฮ้ย โดดลงจากเครื่อง
พี่กัปตันอเมริกาไงพี่กัปตันมาโป้โดดเลย
ทำไมอ่ะ
ผมขอโทษครับพี่เอ ผมขอโทษ ผม ขอโทษแทนแอดเอด้วยขอโทษแทนแอดเอด้วย
พอไปถึงเชียงใหม่ครับพี่
ตั้งถึงเชียงใหม่อีกอะ
พอไปถึงเชียงใหม่บินว่าพอลงเชียงใหม่ปั๊บพอถึงเชียงใหม่ได้ยินข่าวใหญ่เลย
ฮะ
ได้ข่าวว่าพี่เอโดนจับ
เฮ้ยพี่เอคนนี้เหรอ
เฮ้ยผมเอวราวุธเนี่ยเหรอ
เอเย่นครับพี่ เอเย่นโดนล็อกปั๊บไป
ขำกันได้นะฮะขำกันนะฮะขำกันได้นะฮะขำกันนะฮะ อย่ามา
ครับ
ครับ
อย่ามาขอโทษอีกรอบครับขอโทษครับ
ครับ ดูคุณ3คนนี่ดูสนิทกันดี
ครับ
นะครับน่าจะทำโปรเจกต์ร่วมกันตอนนี้มีผลงานร่วมกันไหมฮะ
ครับ ผมกับพี่แจ๊คเล็กครับ
ฮะ
มีแต่ว่าไม่อยากพูดครับอายเขา สนใจไปออกไหมครับพี่
ดูแล้วเดี๋ยวขอกลับไปดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาบอกนะ
ได้ครับ
เอาละคำถามต่อไปอยู่คุณเอสเอนะ
ครับ ครับผม
พร้อมจะตอบหรือยัง
100% ครับพี่
คิดว่าตอบได้ไหม
โอ้ถ้าผมไม่ได้ผมคงไม่มายืนตรงนี้ครับพี่เพราะก่อนมา
นี่
เดี๋ยวผมซ้อมตลอดครับพี่
ซ้อมคำถามเหรอ
ซ้อมเมียครับผมซ้อมเมียครับผมซ้อมป้าง
ผมขอโทษครับพี่เอ
เราว่าอย่าให้เขาคุยกับเขาเยอะเลย
ครับ
เราให้เขาตอบดีกว่า
ดีฮะ
ครับ